อยู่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 
ย้อนวิ่งย้อน
อยู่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 
วิ่งย้อน
ฮะ
วิ่งย้อน
ย้อนนะ อยู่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  อยู่อยู่อยู่
ไม่อยู่
เฮ้ยฮะ
ไม่อยู่
โอ้วิ่งขนาดนั้นไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่ไม่อยู่
วาย โอ้เสียดาย ว้า อด
อยู่เหรอ
ไม่อยู่
โอ้ ปะโต โอ้ยเสียงลอกสนั่น ว้า เอาใหม่ใหม่ครับ โอ้โห
มันวิ่งย้อนเข้านี่เลยนะ
เออครับ หลังจากคันเมื่อกี้ฉวยนะครับ ไม่อยู่นะครับผ่านมาอีกคันหนึ่งครับ มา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  ข้างหน้าครับมานี่มานี่มาช่วยกันข้างหลังนี่มา คันนี้อยู่คันนี้อยู่ เอาเต้นมา มาอยู่อยู่อยู่ มานี่มาคอยข้างหลังนี่แล้ว
เออข้างหลังกินดีกว่านะ
เขาฝีมือเงี้ยเขาฝีมือ เทคนิคดี นะ อ๋อเออเออเตรียมพลสวิงหน้าที่พลสวิง
โอ้
นะครับมามาชมด้วยกันครับผมหลังจากเมื่อกี้ไม่ติดนะครับนะ หมายนี้น่าจะติดนะครับได้เล่นแล้วครับเมื่อกี้โอ้โหลอกลั่นเลยครับ นี่ นะครับลอกลั่นเลย นะครับ
โอ้ตัวนี้โอเคเลย
ฮะ
เข้าไหน
เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกโอ้วิ่งเสียงเฟี้ยวเลย ถ่ายไม่ทันตอนตอนร้องทีแรกถ่ายไม่ทัน
โอ้ตัวนี้เข้าท่า
เดี๋ยวมันก็ออกมาออกมาเฮีย ออกมาแล้วนะ นะครับมาดูฝีมือเฮียเขาอัดปลา นะครับ เฮียบอกขอขอแบบนี้ทั้งคืน อยากเจออย่างนี้ขออย่างนี้สักคืน อ่าว่าไงครับเด็กดอยครับคุยอะไรสักหน่อย
ว่า
ฮะ
ขอให้กินแบบนี้ทั้งคืนพอครับ ไม่ขอมาก
ผมก็จะเป็นคนตักทั้งคืนใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ โอ้โห
เป็นไงครับความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างเราตักไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
เอ่อ ฉลาม กระเบน
ไอ้เหลือง
ปลากระพง
กระพง
ครับผม
ปลานิล
ปลานิลปลายี่สก
ยี่สก
ครับผมครบเลย
เออ ครบเลย มาแล้วมาแล้ว
โอ้
อะไรวะ
กระเบนกระเบน
กระเบนนี่ปะ
กระเบนครับกระเบน กระเบนครับ
กระเบนปะ
กระเบนครับ
มาแล้วมาแล้ว
เป็นเป็น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่นไงละนั่น
มาแล้ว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  อึ๊บเออแจ๋วนะระวังขาเด้อ อ่าเหมือนเดิมครับถอย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาแล้วเอ๊ะมาแล้ว
เอาผ้าออกก่อนเอาผ้าผ้าผ้า
เออ
เออ
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอเบน ไอเบนไอเบนเอาวาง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  ไอเบนอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้ตัวตัวนี้ตัวนี้เออตัวนี้ไม่กลืนเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออไม่คืน ไม่คืน
ออกง่ายนะใช้เบ็ดสองตัว
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอานี่มาเหมือนเดิมเอาครีมครีมจับเหมือนเดิม
ไม่ตัดตัดเลยไหม
ครีมจับระวัง ครีมจับก่อนเดี๋ยวครีมจับก่อนเดี๋ยวหางมันจะสะบัดครับเอาล็อกล็อกปลายหางก่อน อืมเดี๋ยวผมทำเอง ล็อกอย่างนี้นี่อย่าให้มันดิ้นอย่าเพิ่ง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  ล็อกไม่อยู่อย่าเพิ่งไปจับมัน เดี๋ยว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 อันตรายเห็นไหมเห็นเงี้ยงไหม
ตัวตัวไหนครับตัวไหน
นี่ไงมันมีเงี้ยงอยู่เห็นป่ะเนี่ยเงี้ยงอ่ะนี่
อ๋ออ๋อนี่เหรอนี่เหรอนี่เหรออ๋อ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดเฉพาะตัวนี้นะ
เดี๋ยวเอาไปกันไกลเขี่ยอันนี้ออกก่อนอย่าเออ ระวังเดี๋ยวไปโดนเงี้ยงนี่เห็นไหม
อ่า
เห็นเงี้ยงมันไหม
อ่าอ่าครับ
เออน่าก็ตัดเหนือเงี้ยงมันขึ้นไป
นี่นี่
เออนั่นแหละครับ เออ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อนให้ให้ได้เงียบก่อน
ฮะ โอ้ยเอาเงี้ยงอีกเนาะ
ครับ
นี่อันตรายนะครับใครไม่รู้อย่าไปจับหางมันนะครับไอ้ที่จับแล้วเขาเขาเอาเงี้ยงมันออกแล้วนะครับเขาถึงกล้าจับนะครับ อ่าทีนี้เราตัดไปเลยครับ นะ เพราะว่ามันมันเป็นอันตรายต่อเรานะครับนะ นะครับไม่ใช่ว่าไปตัดทำไมไม่ฉีกหางเพราะว่าหางมันกินไม่ได้แล้วนะครับมีแต่ นะครับเอาออกนะครับเผื่อ นะเผื่อมันเป็นภัยต่อเราเดี๋ยวมันทิ่มแล้วมันปวดนี่เห็นไหมพี่น้อง นี่ครับ ไม่ใช่ไปจับหางนะครับไอ้ที่เขาจับหางคือเขาเอาเงี้ยงออกแล้วนะครับ นี่ครับนะ โดนเข้าไปสองตอนี่ครับเออตัดเลย นั่นแหละเพื่อความปลอดภัย นี่แหละครับนี่นะครับ
อันนี้เบ็ดสองตัว
เราตัด
มีสองตัวเหรอ เบ็ดสองตัวแสดงว่าต้องคาในอีกตัวหนึ่ง
ครับ ไป
ใช่
เอาเอาครีมปลดเอาครีมปลด
เบ็ดสองตัวครับ
ล้วงได้ไหมล้วงได้ปะ
ไม่ได้ครับ
แล้วลองเอาตัวนี้ออกมา
นี่ไง
มีตัวเล็กอยู่ข้างในอีกตัวนึง
นะครับปลดเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ ไปอุ๊บ เป็นไงครับ
อ่าตัวที่สองครับตัวที่สอง
ไปแจ๋ว ไป แจ๋ว คาตาเลยคาตาเลย โอ้ยสนานหวั่นไหวโอ้ยเสียงลอก
เก็บเป็ดให้หน่อย
นะครับ เฮ้ยคาตาเลยครับสนั่นหวั่นไหว อืม เอาละครับเซตเสียงไว้เลยพอพอเออ เซตเสียงโอ้โหอยากให้ได้ยินทีแรกครับผมเฟี้ยว รอลุ้นครับรอลุ้นอุ้ย เอ้ยมันมันหลุดไปสองทีแล้วเนาะเส้นนี้เนาะนี่น่าจะอยู่น่าจะโอแหละคราวเนี้ย ไม่ซ้ายก็ขวาครับไม่ซ้ายก็ขวาอุ้ย เอ้ยอย่าไปเขย่าดิตกใจหมด เออพลสวิงเราอยู่ไหนสวิงอยู่นี่
ไม่มา
เออ เปลี่ยนซ้ายบ้างครับเมื่อกี้ขวานี่มาซ้ายนะครับ มา เฮ้ย ไงไงไอเบนหรือ ไอเบนหรือไอไอสร้อย ดิ้นดิ้นหน่อยสร้อยปะ
ปลาช่อน
ไอสร้อยปะ ไอสร้อยปะ
ช่อนอเมซอน เราไม่กิน
อ่ะ
ไม่ก็อะไรเลย
เฮียมากลางหน่อยได้ปะ ได้ปะเออเอาเหลี่ยม มันจะได้ถนัดถนัดหน่อยนะครับหาจุดให้ดี ว่าไงครับลุ้นขนาดนั้นเหรอครับ ฮะ ลงมานี่มานี่มาคอยตักปลานี่ แล้วแล้วมือสวิงไปไหนทำไมไม่มา มือสวิงปลาเขากินเนี่ย มา มาแล้วเนี่ย
กินเร็วจัง
โอ้ยก็หลอกดังสนั่นหวั่นไหว
เหรอผมไม่เห็นนะได้ยิน
นี่มาแล้วเนี่ยขาโบ๊ะ
อันไหนไหน
ขาโบ๊ะน่าจะเป็นไอ้สร้อยมั้ง
ไม่สร้อย
เออสร้อยสร้อย
สร้อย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 โอ้
โอตัวใหญ่
ยังใหญ่เลยครับยังใหญ่เลย
นะอ่ามา
ไม่ใหญ่ครับ
มาแจ๋ววาบ ขึ้นมาสวย
ปลากระพงอีกแล้ว
เอ๊กระพงอีกแล้วเหรอ
โอ้โหตัวเริ่มเลยโอ้โห
อืมมาอีกแล้วเอ้
สุดยอดเลยครับยอดยอดยอด
ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ใหญ่มากใหญ่มากตัวละสามโลนั่นนะ
อ่ะ <laughs> เจ้าปลาปากเป้าอย่างคนดอยโอ้ยหนอความสุขของเราก็คือนี่แหละได้เห็นปลานี่แหละ ไป
ครับ
ไปไปลงห้องลงห้อง โอ้ตัวนี้ทำเวลาเร็วแป๊บเดียวเลย เอาลงห้องลงห้อง เดี๋ยวไป
ใหญ่เลยครับใหญ่เลยครับใหญ่เลย
เป็นไง ปลาอะไรนะ
ปลากับปลากระพงครับ
ปลากระพง
ครับผม
<laughs> ไปเลยครับปล่อยลงไปเลย
อ๋อนึกว่าปลาปักเป้า ปลากระพงน้อยครับ โอ้โหยังใหญ่
เออ นะครับ
ปลาฉลามก็มี
หลายๆอย่างนะครับทั้งกระเบน
นี่นี่นี่
ในสร้อยนะครับแล้วก็ฉลามโอ้หลายอย่างครับ มา ลงห้องขังเป็นอย่างเดียวงานนี้ โอ้โห เด็กดอยลุยครับ
ลอยเด็กลอย เด็กลอยมาตกปลา
ผมเอาแครอทมาฝาก
เออ บอกแล้วฮะมวยดีๆสู้มวยวัดไม่ได้หรอกมวยวัดกินขาด เออ เออมวยวัดอะมวยวัดส่วนมากมวยวัดจะเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
อืม มวยเก่งๆอะมวยเก่งๆไม่ค่อยโดนเจอมวยวัดเนี่ยหลับตามั่วอย่างเดียวอะ <laughs> ลงจากดอยเล่นเลยโอเคครับผมติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ ครับผม
อ่าติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับอืมสนุกสนานกันไปเฮ
ใช่ เดี๋ยวได้เจอชะโดครับ
้ เอาจะโดเหรอ
ครับผม
โอเคครับ โอ้อยู่
มีมี
อยู่
อยู่อยู่อยู่
เอา นู่นขาวโบ้เลยนะ
ขาวโบ้เลย
เอาสวิงมาสวิง เอาสวิงมา
เอ๊ะตัวอะไรเนี่ยโอ้ตัวอะไรโอ้ตัวสองตัวเลย
เอ้ย เฮ้ย
มันมันมีติดตัวมาด้วย
เออเออเอาไปเลยวะ
ปลาอะไรอ่ะมี
สร้อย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 ไปเอาสวิงมา
มันมีอะไรติดติดตามด้วยนะอันนี้ปลาวาฬ
เอาเอามาแล้ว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 เอาเอาสวิงตักสวิงตัก ยกขึ้นดิยกสิ เออแจ๋ว
นั่นไง
โอ้ยเฮ้ยแล้วปลาอะไรอีกเนี่ยเอา
โอ้นี่ปลาอะไร
ฮะ ปลาอะไรอีกอะ
ไม่รู้ดินี่ไม่มี
โอ้มีสองตัวนะเนาะ
ก็บอกไอ้นี่ตามหลังมาไม่รู้ตัว
อืม ปลาอะไรเนี่ยเรียกปลาอะไรอีกอะ
ไม่รู้ครับปลา
ฮะ ปลาอะไร
ปลาวาฬเมื่อกี้บอกปลาวาฬ
ปลาวาฬอีกแล้วอ่ะ มันมาครบครบชนิดปลาหรือยังเนี่ย เอาครับ เด็กดอยครับผม
เด็กน้อยปลาวาฬครับ
เด็กดอยปลาวาฬ นะครับ
อันนี้
นะครับเราอาจจะไม่มีสาระอะไรนะครับเน้นเอาสนุกจริงป่ะ
สาระไม่มี
ตกลงปลาอะไร
ปลาอะไรไม่รู้
อะไรตะเพียนก็มาแล้วเออโอ้ยมาสารพัดแล้วยี่สกก็มาแล้ว อ้าวชมกันยาวๆครับสนุกสนานกันไป ไปแล้วครับคันเดิม คันเดิมของเรา อีกแล้วนะครับ หนักไว้เฮียสู้ปะ
ดูอยู่
สู้อยู่ น้ำเริ่มจะเบาแล้วนะครับ กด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  แจ๋วแจ๋ว
ปลูกเบ็ดยังไม่เสร็จสักที
เอาแล้วครับ มีฮึดครับมีฮึด นะครับอืม ล็อกเสียงเลยครับล็อกเสียงเลย อือแจ๋วชมกันยาวๆครับ นะ กับบรรยากาศค่ำคืนนี้ครับ เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เอาให้มันไปเลย นะครับ มุมกล้องได้แค่นี้แหละอ่ะ ไปฝั่งนู้นนะไปฝั่งนู้น เอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วมานี่แล้วมานี่แล้วขาวโบ๊ะ สร้อยสร้อยสร้อย สร้อยอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆดูปลาก่อน เออไม่ตักเดี๋ยวไปโดนหลังเบ็ดเข้าโอเค สวยงาม สวยแจ๋ว อ่ะปลดเลยปลดเลย ปลดเลยยกปลา
เดี๋ยวผมกดให้
เดี๋ยว
ก็ผ่าไม่ไง
ใส่เขาตัวนี้เร็วอ่ะ
เอาให้
นาทีนาทีเศษเศษขึ้นแล้ว อันตราย นี่ครับการปลดปลาตรงแก้มมันคมนะครับ ว้าวไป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  อ่าไปครับแห่พระป่าไปอีกแล้วครับ
โอ้โห
แจ๋ว กินอ้วเอ้ยกินไอเอ็มยังไม่หมดขวดเฮ้ยอย่าไปจับอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันดิ้นเดี๋ยวมือแหก เอาไปทั้งสวิงเลยเดี๋ยวไม่เข็ดไม่เข็ด เดี๋ยวเดี๋ยวมือแหก
อย่างชอบเลย
เปิดฝาเปิดฝาเปิดฝา เด็กดอยงานนี้ เด็กดอย
ใหญ่เลยนะกี่ตัวแล้วนะ
วิ
สามแล้วตัวใหญ่ได้สาม
ตัวใหญ่สี่สามสี่ตัว สามสามตัวนะ
อืมเดี๋ยวก็รู้ยังยังไม่ต้องนับศพ อืมเห็นไหมเสียงดังหมาเห่าเลย
เออ
เออ แจ๋ว
มาเอามาเอามา
หมาเห่า
เอามาเอา
เบาเบาเบาหมามันเห่า
ยังไม่ เชื่อเลย
เอาลุ้นกันต่อไปครับ
ครับผม
เป็นไงครับเรื่อยๆโอเค
สว่างครับ
<laughs> นอนหลับเหรอ เฮ้ยแต่บากินงี้ไม่นอนแล้วไปลุ้นกันต่อครับ
ครับผม
หมดแล้วเหลือสามขวด
เอามัน
เนี่ยเออไว้นี่แหละ
กระเบนข้างล่าง
ตัวใหญ่ๆขึ้นข้างบนเนาะ ใช่
ไม่ไม่เดี๋ยวก็ไอ้นี่เอาเดี๋ยวก็ไปถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวไปถ่ายรูปตักเลยนะทั้งอันนั้นตักมาเลย
ทำไมกินไม่หมดล่ะ
กลัวกลัวแต่ไม่พอกินอ่ะ
เออ
อ่า
สุดท้ายกินไม่หมด
พอได้กินนะครับ
สุดท้ายก็กินไม่หมด
เบ็ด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  ไป
อ่า
ผลงานครับ
สีแดง
โอ้ย
อืม
สีแดงสีแดง
นี่ได้อยู่ โอ้ยฝีมือเฮียเขาคนเดียวอ่ะ
นี่ทำยังไง
นะครับ
อร่อย
เขาอยู่ข้างหลังครับอยู่เบื้องหลังนี่พระเอกเขาอยู่ข้างหลังนี่ <laughs> เห็นหลักๆเอานะครับเดี๋ยวดูในคลิปก็รู้ว่าใครเป็นใคร อ่านะครับปลาเล็กนะครับ นะครับออกไปช่วงเย็นครับผมนะไปหาปลากับข้าว เป็นไงบ้างนะ
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับแจ่มเลย
ครั้งแรก
แจ่มเลยครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกเด็กดอยลุย
ครับผม
เด็กดอยลุยเลย
ได้ฉลามด้วยครับ
<laughs> ลูกน้องเราเป็นไงบ้างลูกน้องเรา คิดว่า
อ้วกครับ อ้วกครับ
<laughs> พวกตอนไหนไม่เห็นเลย ฮะ
สว่างแล้วครับ
ตอนสว่างเลยผมว่าอย่ากินเยอะอย่ากินเยอะ
อ๋อติดติงด้วย
นะครับ ฝีมือเฮียคนเดียวเล่นมันกี่ตัววะ
อ่านี่ไง
ของเขาหมดเลยเนี่ยของเฮียเขาอะ
มันต้องแชร์แล้ว
ฮะ เนาะ
พี่เอาคนเดียวแล้วตัวใหญ่เนี่ย
นะครับ
ฝีมือล้วนๆ
อืม พอได้สนุกกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ครับ
นะกะว่าคิดว่าจะมาแก้ตัวอีกไหม
มาครับมาครับ
ไงมาซ้ำ
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่มาอ้วกใส่ไง
ไม่แน่ครับ
เข็ดไหม
ยังยังยัง
ยังไม่เข็ด
ยัง
อ้าวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ครับผม